อาการเทอร์โบหลวมคอนคุณแกนขาดใบฟาดนู่นนี่นั่นพี่หนุ่ม
ครับ
ไอ้นิยามตรงเนี้ยสำหรับลูกค้าแล้วพี่หนุ่มเองมองยังไงครับเปลี่ยนลูกใหม่หรือว่าซ่อมมันจะคุ้มกว่าครับ
มันต้องมาดูครับแต่จริงๆถ้าเทอร์โบนะครับฟาดจนใบฟาดเลยนะครับหรือแกนขาดเลยอันนี้ผมแนะนำเลยครับเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเทอร์โบถ้าสมมติมันมีการหลวมนิดๆนะฮะมีตัวอย่างให้ดูนะครับมีการหลวมนิดๆใบหลังไม่แฉะมากใบหลังไม่แตกซ่อมครับซ่อมคุ้มกว่าครับอันนั้น
เรียกได้ว่าเรามองความคุ้มค่ากับลูกค้าเต็มที่ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับอันไหนใช้ได้เราใช้ก่อนอันไหนไม่คุ้มค่าในการซ่อมซ่อมใหม่แพงกว่าซื้อมือสองดีกว่าครับ
แนะนำกันอย่างนี้เลย
เอาถูกต้องครับเพื่อความคุ้มค่าลูกค้า
แสดงว่าภาพรวมทุกสิ่งอย่างแล้วที่เขาบอกว่ามาหนุ่มเทอร์โบดูอาการเช็คการให้ก่อนตรงนี้ชัดเจนแน่นอน
ชัดเจนครับไม่มีค่าบริการครับมาได้เลย
เขาบอกว่าในเรื่องของการซ่อมเทอร์โบนั้นเรื่องของราคาครับดูที่จุดไหนกันครับพี่หนุ่ม
จุดไหนคือจุดความคุ้มค่าครับหนึ่งดูแกนดูเสื้อกลางก่อนว่ามันคุ้มค่าไหมแกนมันดีไหมใบหน้ามันดีไหมเสื้อกลางมันดีไหมถ้าดีหมด3อย่างนี้ มันซ่อมได้ครับไปซื้อซ่อมภายในหายแน่นอน 100% ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอาการหนักที่เรียกได้ว่า ขาดแล้ว
อ่ะดูเลยบก.มาดูเลยเนี่ยอย่างเงี้ยขาดอย่างเงี้ย
เออ
เสื้อนี่เฟิกเสียอย่างเงี้ยไม่คุ้มซ่อมซื้อใหม่ครับ
เออ ไม่คุ้มซื้อใหม่
อ่ะเทอร์โบแกนขาดใบฟาดอย่างนี้
เออ
ซื้อใหม่ครับไม่ต้องซ่อมคุ้มค่ากว่า
ราคาก็ว่ากันไปแล้วแต่รุ่นรถ
ราคาก็แต่ว่ารุ่นรถหรือสภาพเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
โอ้นี่ชัดเจนเลย
แล้วก็อันที่คุ้มซ่อมคืออะไรคือหนึ่งแค่รั่วมีเสียว่ามีแค่น้ำมันรั่วมาข้างหน้าแฉะแต่โยกแล้วไม่หลวมมากใบไม่คอไม่ฟาดซ่อมได้ครับคุ้มค่าแน่นอนมาได้เลยครับ